ดิฉัน Chaksana Pijarnสรรค์นะคะ จะมาแสดง การปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิค่ะ ของ รายการของวันที่ 31 มกรานะคะ โดยการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธินะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิก Workflow ค่ะ แล้วเราจะไปที่ ปิดบัญชีนะคะ คลิกปิดบัญชีค่ะ โดยการปิดบัญชีนี้นะคะ เราจะเลือกลงที่สมุดรายวันทั่วไป รหัสสมุดรายวันคือ GJ ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะกด F3 หรือคลิกเพิ่มค่ะ โดยเราจะลงวันที่ 31 มกราคม 58 ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมจะช่วยเตือนเราค่ะว่าวันที่นี้เป็นวันที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C นั่นก็คือรายการปิดบัญชีนะคะ เราก็จะคลิกโอเคค่ะ โดยโปรแกรมจะให้เราเลือกนะคะว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนไหน โดยเราจะปิดที่งวดบัญชี ของเดือนมกราปี 58 ค่ะ เราก็จะคลิกโอเคค่ะ และโปรแกรมนะคะ จะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรบ้างนะคะ โดยในที่นี้ค่ะ เราจะให้ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ ลำดับที่ 5 นะคะ กดคลิกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าโปรแกรมจะดึงรายการที่อยู่ในหมวดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายมาทำการปิดบัญชีให้เรานะคะ โดยเราจะดูที่รายการแรกค่ะ คือ เดบิต ขายสดนะคะ รหัสบัญชี 41001 ค่ะ จำนวนเงิน 24,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เดบิตบัญชีขายเชื่อ รหัสบัญชี 41102 ค่ะ จำนวนเงิน 156,000 บาทค่ะ ต่อมาเครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลดนะคะ รหัสบัญชี 41103 ค่ะ จำนวนเงิน 25,000 บาท เครดิตบัญชีซื้อเชื่อค่ะ รหัสบัญชี 511002 จำนวนเงิน 184,000 บาทค่ะ เดบิตบัญชีต้นทุนขายค่ะ รหัสบัญชีคือ 511010 ค่ะ จำนวนเงิน 83,000 บาทค่ะ เครดิตบัญชีเงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ รหัสบัญชีคือ 512001 ค่ะ จำนวนเงิน 40,000 บาทค่ะ เครดิตบัญชีค่าจ้างและค่าบริการค่ะ รหัสบัญชี 512002 จำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ เครดิตบัญชีค่าน้ำประปาค่ะ รหัสบัญชี 512004 จำนวนเงิน 2,100 บาทค่ะ เครดิตบัญชีค่าไฟฟ้า รหัสบัญชี 512005 จำนวนเงิน 3,100 บาทค่ะ เครดิตบัญชีค่าโทรศัพท์ รหัสบัญชี 512006 จำนวนเงิน 1,200 บาทค่ะ เครดิตบัญชีเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ รหัสบัญชี 512021 ค่ะ จำนวนเงิน 200 บาทค่ะ แล้วก็เครดิตค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรและอะไหล่นะคะ รหัสบัญชีคือ 621010 ค่ะ จำนวนเงิน 1,087.12 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเดบิตกำไรสุทธิประจำปีนะคะ รหัสบัญชีคือ 31002 ค่ะ จำนวนเงิน 3,687.12 บาทค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะเห็นว่ายอดกำไรสุทธิอยู่ในด้านเครดิตนะคะ แสดงว่ากิจการขาดทุนนะคะ เมื่อเราดูบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 เพื่อบันทึกรายการค่ะ เครื่องจะถามว่าให้รันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ เราคลิก yes ค่ะ เราก็จะทำการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ